วันนี้จะมาชวนทำเกี๊ยวตุรกีกันนะคะ ที่ทุกคนขอมาสูตรจะละเอียดมากเลยนะ เห็นไหมคะ วันนี้นะคะมีนาจะมาสอนทำเกี๊ยวนะคะ เกี๊ยวตุรกีไม่มีอะไรเลย มีแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ นิดหนึ่งประมาณ1ถ้วยตวงนะ ตัวนี้คือกะเอาได้เลยค่ะ แล้วก็ใส่เกลือไปเล็กน้อยค่ะ ประมาณหยิบมือหนึ่งเพื่อรสชาติ ดึงรสชาติ แล้วก็น้ำอุณหภูมิห้องธรรมดาค่ะ ใส่ลงไป เราจะรวบนะคะ ก็คือนวดทุกอย่างให้เป็นก้อนเท่านั้นเอง ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะเอาไม้พายเนี่ยค่ะ คนคนคนทุกอย่างให้เข้ากันแบบนี้ คือเราจะใส่น้ำขนาดไหนก็ได้ ให้แป้งเขานวดได้เป็นพอค่ะ ตัวนี้แป้งจะแข็งหรือจะนุ่มก็แล้วแต่เรา แต่อย่าให้แป้งนุ่มมากเท่านั้นเอง เราก็จะใส่ไข่ได้ไหม ใส่ไข่แทนน้ำได้ค่ะ แต่ว่ามีนา บางครั้งมีนาก็ไม่ชอบในกลิ่นของไข่เขาไง ตัวนี้มันจะทำได้ประมาณ2จานนะ เนี่ยอะ บางครั้งเนี่ยค่ะ แป้งมันจะแข็งเกินอะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถเติมน้ำไปได้ทีละแบบ1ช้อนชา หรือ1ช้อนโต๊ะ เติมน้ำไปทีละหน่อยค่ะ คือพรวดลงไปนั่น <laughs> อ่ะ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนวดนะคะ แป้งให้พอเข้ากัน นี่นะคะ มีนานวดมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ดูเนื้อแป้งนะ เห็นไหม มันจะแบบนุ่มๆแบบนี้ ใครจะแบ่งเป็น2ก้อนก็ได้ แล้วก็รีดนะคะ แต่วันนี้มีนาจะรีดแผ่นเดียวไปเลย แม่สามีมีนานะ คลึงอย่างกลมอ่ะ คือเขาคลึงแบบเนี้ย แล้วมันออกมากลมดิ๊กเลยอ่ะ ซึ่งมีนาออกมาไม่กลม ไม่กลมไม่เป็นไร ใครไม่มีไม้ยาวอย่างมีนานะคะ แบบนี้นะ ก็สามารถใช้เป็นแบบไม้ไอ้อย่างเงี้ยคลึงได้ โรยแป้งไปแบบนี้นะคะ แล้วก็เราก็จะใช้ไม้เนี่ยแหละค่ะ ม้วนเขา แล้วก็กดแค่ข้างๆ แล้วสะบัดออก ตอนนี้นะคะ เราก็รีดเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเราจะมาตัดนะคะ เราก็จะตัดเป็นสี่เหลี่ยม ยาวๆเลยก็ได้ แบบนี้ แล้วแต่ว่าเราจะทำเป็นรูปแบบไหนเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นจับจีบแบบเกี๊ยวธรรมดานะคะ ถามว่ากรีดอย่างนี้แล้วโต๊ะเป็นรอยไหม บอกเลยว่าเป็นรอย แต่ทำอย่างไรได้ โต๊ะเอาไว้ใช้งานเนาะ อ่ะ หรือว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็ได้ วันนี้ทำเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนาะ เราจะมีเนื้อค่ะ เนื้อบดธรรมดาค่ะ ปรุงรสด้วยเกลือพริกไทย หรือว่าใครจะปรุงด้วยสามเกลอก็ได้แล้วแต่แต่ลูกชายมีนาไม่ทานสามเกลอนะ ก็จะปรุงแค่เกลือพริกไทยเท่านั้นเอง แล้วก็ขยำขยำให้เข้ากัน ขยำแล้วนะคะ แล้วก็จกมาหน่อยนึง แล้วก็วางค่ะ วางลงไปแบบนี้ วางลงไปแบบนี้นะคะ แล้วทำยังไงต่อ แล้วเราก็มาจับค่ะ จับจีบแบบนี้ แค่นี้เสร็จแล้ว ก็จะได้เป็นแบบนี้ จับจีบบน จับจีบล่าง ให้มันเป็นรูปกระเป๋า แบบนี้ค่ะ หรือว่าบางคนเนี่ยจะปิดให้สนิทเลยก็ได้ อ่ะ แบบนี้ ได้เช่นเดียวกัน รวบอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็ไปเลยจ้า ต้มน้ำนะคะ นี่คือ1จาน ถ้ามีกุ้งด้วยนะ สับไปพร้อมกันนะ ใส่ไปกับเนื้อนะคะ หรือกับหมูกับไก่นะ จะอร่อยมาก เดี๋ยวพอเขาสุกนะ แล้วเขาจะลอยขึ้นมาค่ะ แป้งสดแบบนี้นะคะ ทำแป๊บเดียวเดี๋ยวก็สุก เนี่ยลอยหมดแล้วค่ะ แล้วเราก็ตักขึ้นมานะคะ น็อกน้ำเย็น น็อกน้ำเย็นแล้วก็ทิ้งให้สะเด็ดน้ำ
เดี๋ยวจะมาสอนทำน้ำซอสนะคะ ก็ไม่มีอะไรเลยค่ะ มีกระเทียมนะคะ แล้วก็เกลือใส่ลงไปค่ะ ตำตำตำหรือว่าบดบดก็ได้นะคะ ทุกอย่างให้เข้ากัน ปกติแล้วคนตุรกีเนี่ยนะคะ เขากินเกี๊ยวกับโยเกิร์ตค่ะ ทุกอย่างจะมีโยเกิร์ต ตัวนี้เป็นโยเกิร์ตนะคะ โยเกิร์ตของมีนาเนี่ยน้องเขาไปซื้อมาเป็นกรีกโยเกิร์ตค่ะ ก็เติมน้ำไปสักเล็กน้อยก็ได้นะคะ ถ้าเขาข้นเกินเสร็จแล้วเราก็ใส่กระเทียมลงไปเท่านี้เองค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากัน เดี๋ยวเราก็จะเสิร์ฟนะ จัดจานก่อน เสร็จแล้วมันจะมีซอสค่ะ อีกอันที่ขาดไม่ได้เลย คือเอาเนยเนี่ยนะคะ เนยจืดหรือเนยเค็มก็ได้ ไปตั้งไฟละลายแบบนี้ ใส่พริกป่นลงไปหน่อยนึง เขาก็จะได้แบบนี้นะ เรียบร้อยค่ะ โรยโยเกิร์ตลงไปค่ะ โยเกิร์ตที่เราผสมกระเทียมแล้วก็ใส่เกลือลงไปนะคะ เสร็จแล้วราดด้วยตัวนี้ค่ะ ตัวเนยละลายของเรา เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวดูหน้าน้องนะ น้องกินเจอกระเทียมเข้าไป <laughs> น้องบอกเผ็ด ลองทำกันดูนะคะ คลิปนี้จะละเอียดนิดนึงนะ ทุกคนทำได้แน่นอนค่ะ ลองดูมีนาบอกเลยว่าอร่อยมาก ลองเปลี่ยนไส้ดูนะคะ เป็นไส้ที่เราชอบจ้า